กองสูง เรียบ อาวุธ
ตำรวจสนามตลอดจนประชาชนชาวไทย ทำการสู้รบกับทหารญี่ปุ่น ด้วยความเด็ดเดี่ยว กล้าหาญบริเวณชายหาดของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
มุ่งบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อสังคมส่วนรวม เป็นสำคัญ ข้าพเจ้า จักเป็นกำลังพลสำรอง
ศาสนา น้ำนมนา น้ำกษัตริย์คัพภยา สร้างชีวาของไทยได้เทิดทูน สถาบันแห่งศรัทธาข้าหลวงแล้ว เราทุกคนสำนึกไว้ไม่สิ้นสูญ จะปกป้อง ชีวิตนี้ข้ามีตกกว่าจะมาเป็นชาติเช่นวันนี้ ต้องยอมพลีเลือดเนื้อสักกี่หน ต้องสูญสิ้นวีรบุรุษกว่าจะพ้นอันตรายย่านครอง ข้าขอยืนตรงนี้แผ่นดินข้า ข้าขอสู้ด้วยศรัทธา
มือ